สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2568 เช้านี้เริ่มที่วัดไซมะเหนือต่อด้วยวัดไซมะใต้ และมาที่ ตลาดยายถมนะครับ และวันนี้นะครับ เจอพระพยอมนะครับ หลวงปู่พระพยอมนะครับ วัดสวนแก้วครับนะฮะตอนนี้มนต์หลวงปู่พยอมมาใส่บาตรที่หมู่บ้านด้วยนะครับนะฮะมีความสุขทุกคนทุกท่านนะครับ ตามคลิปครับ นิมนต์ครับ ไม่เจอนานแล้วครับ นิมนต์ครับมาทัน พอดี
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังขอเจริญพรโยมไปไหนมา
ครับครับ ครับ อ๋อไหนครับไปต่างจังหวัดบ้างครับบางทีสัมมนาต่างจังหวัดครับเสาร์อาทิตย์ครับเลยไม่เจอ
อ๋อรายการอะไรพวก หน่วยงาน
พอดีงานเสริมเป็นกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์พนักงานการประปานครหลวงครับงานประจำอยู่การประปานครหลวงครับ ครับ บางทีก็ไปต่างจังหวัดบ้างครับไปสัมมนาเจ้าหน้าที่เรียนหนังสือครับ อบรมหาเพื่อนครับแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ เช้านี้ที่วัดไซมะเหนือนะครับมาทันพอดีนะครับ รู้สึกดีใจไหมครับ พระคิดถึงครับโยมไปไหนมาไม่เจอนาน โอ้เนอะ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  ไปต่อวัดใต้วัดใต้วัดใต้ กลับมาที่วัดใต้แล้วครับ เร็วและแรงแอบแซงทั้งซอยทั้งถนนนะครับวัดไซมาใต้ครับ ไซมาใต้นี่ครับโบสถ์วัดไซมาใต้นะครับเมื่อกี้ผ่านวัดเหนือนี้วัดไซมาใต้ครับไปดูแสงแรกยามเช้าที่วัดไซมาใต้กันบ้างนะครับ นะฮะผมขี้เบื่อครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเนี่ย ฟ้าเปิดแล้วสวัสดีครับกาแฟรถซิ่งเราไม่เจอกันนานแล้วนะ หายเอา รถมาจอดแล้วแม่ค้าไปไหนยึดรถเลยไหม อย่าเจ็บอย่าจนรวยๆนะครับพรหลวงพ่อใหญ่วัดไซมาใต้นะครับอายุกว่า700 ปีครับนี่ <laughs> ว้าว พี่ต้อมพี่เปียกครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ FC สวัสดีครับ วันนี้น้ำแห้งครับพี่ เยอะเยอะเยอะลงกว่าเมื่อวานมาตั้ง60 เซน ครับ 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 ครับนิมนต์ครับ นิมนต์ครับ ครับ นิมนต์ครับ ครับ
อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ครับครับ เอ้ย จิ้วจิ้วจิ้วสวัสดีครับพี่ เลยนะ ครับ นั่ง เดี๋ยวป้าจุกน้อยใจ สวัสดีครับป้าจุกป้าอ้อน ป้านิ่มอนุโมทนาบุญครับตาด้วยครับมาสวัสดีครับคนสวย <laughs> สวยก่อนใคร <laughs> สวยก่อนใครครับอย่าเถียงผม <laughs> สาวสาวสาวครับทีมงานคุณภาพ สาธุ <laughs> สวยก่อนใครครับสวยก่อนใคร
อภิวาทนาเสริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สาธุครับอนุโมทนาบุญครับ สวัสดีครับ อนุโมทนาบุญครับ สาธุ สาธุครับ
อภิวาทนาเสริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สาธุครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเออ อนุโมทนาบุญครับ อนุโมทนาบุญครับพี่ชาย ไปต่อ เพราะตำแหน่งอยู่ไม่นานแต่ตำนานจะอยู่ตลอดไปครับ ไป อันนี้พระพยอมมาครับ สาธุ
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
สวัสดีพี่ชาย วันนี้พระอาทิตย์สว่างเร็วเนอะแสงไม่สวยเมื่อวานสวยกว่า มันคือธรรมชาติครับ วันนี้ สว่างเร็วกว่าเมื่อวานครับนะฮะ ก็สวยไปอีกแบบเนอะ นะฮะ แต่เมื่อวานผมว่าเมื่อวานสวยกว่า ก็สวยอะสวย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  ทักทาย FC เหรอครับ อ้าวคุณแม่ไปไหน <laughs> นั่งข้างใน อ๋อสวัสดีแม่พระมาแล้วจ้า <laughs> เอาละครับแม่
ให้แล้ว
แม่ยิ้มหวานๆผมก็ดีใจแล้ว
คือสบายใจป้าอยากให้อ่ะ
ก็ทำปลาร้าให้ผมอีกผมไม่เคยถนัดทาน
จ้า
ครับ มาตรวจ
อยู่ในบ้านไม่หนาวก็เลยไม่ได้ใส่เสื้อออกมา เออจ้าว่าธรรมดาก็จะใส่เสื้อ
อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พะลัง
สาธุสาธุเจ้าค่ะ ไอ้หนุ่มนั้นเอาปลาร้า ให้แล้วก็ดีใจป่ะเนาะ ไอ้หนุ่มนี่ เนี่ยขอไอ้หนุ่มอันนี้นะ แบ่งกัน
โอ้โหฟิตจริงๆตาผม ไมโลนี้ไม่ใส่เสื้อเหรอลูก <laughs> วันนี้ไม่หนาวเหมือนเมื่อวาน เมื่อวานเย็นครับ
<laughs>
ผมไม่ได้มาเที่ยวร้านนี้เลยน้ำท่วม
ป้าสวัสดี สวัสดีครับ ครับ
อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พะลัง
ครับ
มานะ ถ่ายรูปภาพด้วย ลุงป้า อนุโมทนาบุญครับ หมาตาเดียวครับ มาเวลา เปลี่ยนเวลาบ้างนะครับ นะไปต่อไปที่ ตลาดก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาใส่บาตรพระพยอมที่หมู่บ้านนะ วันนี้พระพยอมมาด้วยว่าไงจ๊ะหมาตาเดียว มนครับ ผู้ช่วย ผู้ว่าการฝากมาใส่บาตรครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา อภิวาทานสีลีสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง
สาธุครับ ครับครับ นิมนต์
สาธุ
ครับ
รู้ใจนะอย่างนี้
ครับ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนสีลิสนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวัณโณสุขัง พลังเจริญพรทุกคนทุกคนนะ
ครับ ครับครับ สวัสดีครับคนสวยครับ
ว่าไงหนุ่มมาอากาศเย็นมาลูกมาใส่เสื้อให้เขาหน่อย
จ้ามา ครับ ครับใส่เสื้อแล้วครับเสื้อเหลืองครับข้างในครับ
โอ้ยได้เสื้อสวยเดี๋ยว พูด
ท่านผู้ช่วยผู้ว่าการฝากมาใส่บาตรครับ
อนุโมทนาอานิสงส์แห่งการบริจาคทานจงจำเริญสุโยมล้าน สุขีติกายุโก โตชัยยะสิทธิตนังดาพังโสสีปกยังสุขังพลังสุนัขตังสุมังคลังสุปาปาตังสุโหติตังสุกโนสุโมโตสุยินทังพรหมจาริสุปทากินังยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังโยโหหิชยันตุชยะมังคลังสุขังโห ตุอภิวาทนาสีริสานิจังวุฒาปจายโนจัตโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขอความสุขความสวัสดีโชคและชัยมีแก่ท่านท่านหลานหลานทุกเมื่อเถิดเจริญนะโยมสาธุสาธุ
สาธุครับ สาธุครับสาธุครับ
สวัสดีนะลูกนะโอ
สวัสดียิ้มดีใจอยู่จีดีใจ
้ การจะได้ ดีใจดีใจดีใจ
ครับคุณพ่อพี่บอล
หาวอยู่นั่นหาว
สวัสดีครับหลวงปู่เดี๋ยวเจอที่หมู่บ้านครับหลวงปู่ครับ โอ้โหเช้านี้เจอ FC ครับหลวงปู่พระพยอมครับ เดี๋ยวเจอที่หมู่บ้านกับหลวงปู่ครับไปรอก่อนสวัสดีครับเดี๋ยวเจอที่ไหนครับ ตัวเล็ก ตัวเล็ก 3 ขวบครับ เดี๋ยวเจอที่หมู่บ้านครับ เจอที่หมู่บ้านสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับ กล้วยลง กล้วยลง ครับ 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 76 ปีครับ โอเคครับ สาธุครับ 76 ปี ส่งหลวงปู่กัน เหนื่อย <laughs> ผมว่าเหนื่อยหลายเหนื่อยทุกวัน หลวงพ่อท่านเหนื่อยทุกวัน ไปแล้วครับ เจอกันใหม่ครับ <laughs> ทะเบียนรถครับ 3493 นะครับ ขากลับนะครับ ขามา 4591 นะครับ มันทำไรอ่ะ ไป <laughs> ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีความสุขกันทุกคนทุกท่านนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ